โอเคครับทุกคนก็สวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับผม JAME NT นะครับผมและวันนี้นะครับผมนะมันเป็น EP ที่ผมตั้งใจมากๆกับ EP นึงนะครับผมคือ <laughs> ไม่ใช่
พูดอะไรมั่วไปหมดเลย
หลายๆ EP ก็คือพูดเลือนพูดอะไรไปหมดเลย แต่ว่าทีเนี้ยเอายอมรับตรงๆเลย
อ่า
บิดเบือนจาก AO Story
ก็คือ
เพราะ ในช่องเขาอ่ะเขามีต้องประมาณกี่คน7คน
เออเออ
7 คนเนาะแต่ทีเนี้ยเหมือนกับบ้านเราอ่ะมี story แบบนั้นเหมือนกัน
อ่า
แล้วมาไล่มาเจอกันยังไงมาแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่วันเนี้ยผมอาจจะมาเจาะลึกนะครับเจาะลึกกับไอ้เลย
อ่า
นะผมว่าก่อนที่จะมาเข้าใน NT เนี่ยเจออะไรมาบ้างแล้วใช้ชีวิตอยู่ที่ไหนบ้างอะไรอย่างงี้
อือฮึอืม
ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าไอ้เป็นเด็กใต้
ใช่
แต่พอทีเนี้ยผมอยากรู้ว่าทำไมจุดจุดหนึ่งต้องย้ายจากสุราษฎร์มาอยู่ที่ปราจีนบุรี
อืมได้ครับ
นั่นก็คือบ้านใหญ่ปราจีนนั่นเอง
อ่า
อะไรประมาณนี้ แต่ EP แรกตอนแรกอ่ะผมตั้งใจว่าผมเนี่ยจะให้ไอ้ปาล์มอ่ะเป็น EP แรก
ครับผม
เป็นไอ้ปาล์มเนาะ ไอ้ปาล์มเนี่ยมันก็ไม่ค่อยว่างก็เลยยก
อือฮึ
EP นี้ เผื่อว่าจะมีใน EP เนี้ยจะมีการต่อยอด
อ่า
ไปหาไอ้ปาล์มได้
อ่าฮะ
อะไรประมาณนี้
ครับผม
นะครับวันนี้ก็เปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับ EP นี้เป็น EP แรกนะครับผมแล้วผมจะตั้งชื่อคลิปนี้ว่าเปิดประวัติไอ
ครับ
อะไรแล้วต่อก็ไม่รู้แหละสักอย่างหนึ่งเดี๋ยวบอก
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้เดี๋ยวค่อยว่ากัน
นะวันนี้ก็สวัสดีเป็นทางการก่อนสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับแล้ววันนี้พบกับน้องไอซ์ของผม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อย่างแรกเลย
อ่าครับผมมาเลย
ที่ถามไป ว่าทำไมในจุดจุดหนึ่งที่อยู่สุราษฎร์เนี่ยต้องย้ายมาปราจีนบุรี
เอาตั้งแต่แรกเริ่มที่
อ่ะแต่แรกเริ่มเลย
ผมเกิดที่สุราษฎร์เลยไหม
อยู่ที่สุราษฎร์เลย
เออ โอเคนะฮะก็จุดเริ่มต้นของการ มีชีวิตของผมนี่มันเริ่มอยู่ที่
พ่อแม่ต้องเอากันก่อน
สุราษฎร์ ใช่ทุกคนมันก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วแหละเออมนุษย์อ่ะนั่นนะฮะแล้วก็ผมได้เกิดอยู่ที่สุราษฎร์นะมันจะอยู่สองอำเภอที่นั่นเขาเรียกกันว่าสายดงสายท้อนอะไรทั้งอย่างเนี่ยตอนนั้นผมยังเด็กอยู่เลยใช่เรียนอยู่ที่นู่นก็คือตั้งแต่อนุบาล
<laughs> หมู่บ้านมึงนะ โรงเรียนเรียนโรงเรียนอะไรตอนที่อยู่สุราษฎร์
โรงเรียนบ้านใสดง
ตั้งแต่อนุบาลเลยปะ
มั้งนะเออ อนุบาลอ่ะจนถึงอนุบาลสาม
เหรอ
ใช่แล้วก็ใช่แล้วก็ปหนึ่งจะย้ายมาอยู่ที่อีกหนึ่งอำเภอแล้วก็คืออยู่ที่
ก็เรียนที่นั่นเลย
เวียงสะ
อ๋อก็คืออนุบาลเนี่ยเรียนอยู่อีกที่หนึ่ง
ใช่ ใช่ครับ
ตอนเด็กๆแล้วพอขึ้นป.1
อ่า
ปุ๊บเริ่มมีแผนที่จะย้ายไปอีกอำเภอหนึ่ง
อ่าใช่ใช่ใช่แก
อ๋อโอเคโอเค
ก็คือเมื่อก่อนอะผมจะมีบ้านอยู่สุราษฎร์แล้วก็มีสวนยาง
อ่า
และนี้เหมือนพ่อกับแม่ผมเขาย้ายมาอยู่ที่นี่เพราะว่าย่าผมเสียอะไรอย่างนี้แล้วก็เลยแบบ
ย้ายมาอยู่ที่ไหน
เวียงสะ
โอเคโอเค
อ่าใช่ใช่ใช่แล้วก็เรียน
ก็ยังอยู่ในสุราษฎร์อยู่
ใช่ก็อยู่ในสุราษฎร์แหละแต่คนละอำเภอกันเฉยๆใช่อยู่ที่เวียงสาก็คือเรียนปหนึ่งถึงปหก
อ่า โอเคโอเค อืม
แล้วทีนี้ปหกจบปุ๊บผมก็เลยย้ายมาอยู่นี่ ที่ปาจีนมัน
มันมีเหตุการณ์อะไรอ่ะที่ต้องย้ายมาอยู่ที่ปราจีนอ่ะทั้งที่อยู่สุราษฎร์มาโดยตลอดอ่ะ
ก็คือ พ่อผมเขาตอนปหนึ่งถึงปสี่พ่อผมเขาไปอยู่ข้างใน ใช่
ข้างในก็คือคุกก็แหละเอออยู่ในคุกก็เอา
<laughs> เออใช่แล้วอันนี้ก็เหลือแม่แม่ก็แบบว่าแม่มาย้ายมาทำงานที่นี่ใช่แล้วก็เหมือนเลิกกับพ่อไปแล้วอะไรอย่างนี้แล้ว
อืม อ๋อที่ฟังมาก็คือตอนแรกอ่ะ
ใช่
ก็อยู่กับพ่อกับแม่ปกติแหละ
อ่า อ่าอ่าใช่
แต่พอทีนี้เหมือนกับว่าพ่อทำความผิด
ใช่
พ่อต้องเข้าไปอยู่ในคุกอ่ะแล้วทีนี้ก็เหลือมึงกับแม่สองคน
ใช่ ใช่แล้วแม่
แล้วทีนี้เหมือนกับว่าแม่จะหางานทำ
ผมก็แบบ ใช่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 
แต่ว่ามาตกอยู่ที่จังหวัดปราจีนบุรี
ใช่ตอนแรกอะอยู่อันนี้ก่อน
อยู่ที่ไหน
บางปะอิน
กรุงเทพ
เออใช่อยู่กรุงเทพอยู่บางปะอินแล้วก็เจอพ่อ
เออ ย้ายตอนอายุเท่าไหร่ย้ายมาปราจีนเออย้ายมาจากสุราษฎร์มากรุงเทพอ่ะตอนอายุเท่าไหร่
ผมอะเหรอ ผมอะเหรอ
เออ
ก็คือตอนผมจบป .6 ปุ๊บตอนช่วงปิดเทอมอะแต่ผมจำไม่ได้แล้วนะว่ามันประมาณกี่ปีแล้ว
จบป.6 อะนะ
ใช่
ปิดเทอมก็เตรียมขึ้นม.1
ใช่ใช่ใช่คือตอนนั้นก็คือทำเรื่องย้ายอะไรเรียบร้อยแล้ว
อายุ 13 ถ้าเตรียมขึ้นม.1อ่ะมึงย้ายตอนอายุ13
อ่าใช่ใช่ใช่ประมาณ 12 13นั่นแหละเออ
ย้ายตอน 12 13มาตกอยู่ที่กรุงเทพก่อน
ใช่มาอยู่ที่กรุงเทพอยู่แถวอยุธยาก่อนเพราะว่าแม่มีแฟนใหม่แล้วแฟนใหม่แม่เขาเป็นคนขับรถแบบพวกส่งของอะไรอย่างนี้
อ่าอ่าอ่า อ๋อโอเคโอเค
ใช่ผมก็เลยไปพักอยู่ที่บางปะอินนะมั้งนะถ้าจำไม่ผิดเขาเรียกบางปะอินแหละเออนั่นแหละก็ไปอยู่ที่นั่นแล้วนี้
อืม อืมแถวไอ้นี่ป่ะไอ้วัดพระธรรมกาย
เออใช่ใช่เลยอยู่หลังวัดอันนั้นเลยใช่คือวัด
อ่ะ ใช่เหรอ เอาอยู่แถวนั้นนะ
คือห้องที่พักอ่ะคืออันนี้เป็นวัดอันนี้คือห้องคือติด
เออ เหรอติดกับวัดเลยนะ
กับรั้วเขาเลยอ่ะเออใช่
เออ
นั่นแหละก็คืออยู่แถวๆนั้นแหละมันจะมีซอยเข้าไปอีกเออมันจะเป็นพวก
อ๋อก็คือใช้ชีวิตอยู่ตรงนั้นอยู่ตรง
ประมาณเดือน
หลังวัดพระธรรมกาย
เออเดือนสองเดือนนี่แหละแล้วก็แบบเหมือนพ่อแฟนแฟนใหม่แม่เขาได้งานที่เลสเตอร์สอย
เออ อ๋อบริษัทแลคตาซอยบริษัททำนม
ก็เลยต้องย้ายมาอยู่นี่ใช่ ใช่ใช่ใช่บริษัททำนม
อ่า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 
ก็เลยย้ายมาอยู่นี่นั่นแหละคือ
มาอยู่ที่ปราจีนละ
นั่นแหละคือจุดกำเนิดของการที่อยู่ที่ปราจีนคือตอนนั้นเลยใช่
เออมาอยู่ที่ปราจีนละ อ๋อ โอเคโอเคโอ้ชีวิตคุณนี่แม่งสุดยอดจัดเลยนะ
ใช่ก็
แล้วทีนี้ผมอยากให้คุณเล่าย้อนกลับไปทุกๆคนอ่ะจะมีเรื่องเรื่องหนึ่งที่ แม่งจำไม่ลืม
อืม
ในเรื่องที่แบบทำลงไปแล้วแม่งน่าอายที่สุด เออเคยมีไหมเออเออทำเรื่องหนึ่งเรื่องหนึ่งที่ทำลงไปแล้วแม่งน่าอายที่สุดแล้วทั้งชีวิตเนี้ยมึงจะไม่ลืมเรื่องนั้นเลยในที่อยู่สุราษฎร์
มี มี อ่า อันนี้มันเป็นเรื่องที่สุราษฎร์เลยพอคุณพูดถึงอันเนี้ยผมแม่งมาในหัวเลยอ่ะ
เออ คืออะไรวะ
ก็คือ
อ่า
ผมเท้าความไปก่อนประมาณ
จะไม่ลืมเลยนะจะไม่ลืมเลยนะ
ไม่ลืมอันนี้ไม่ลืมก็พอดูพี่พูดอย่างนี้ผมก็นึกออกแล้วอ่ะ
อ่าอ่า อ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็คือตอนประมาณนั้นผมอายุประมาณเอ้ยปก็ตีเป็นปประมาณปสามปสี่อ่ะ
อืม
โอ้ยแม่ซื้อจักรยานให้ไอเราดีใจเลยจักรยานรุ่นเฮียอะไรก็ไม่รู้อ่ะคันสีเขียว
เนี่ย เนี่ย เออเออเออ
จำได้เลยล้อเป็นสีรุ้งด้วย
อ่า
ปั่นเลยตอนแรกปั่นอยู่ตรงในซอยบ้าน
อ่า
บ้านที่ไอเวียงสานะ
อ่า
แล้วมันจะมีถนนเป็นถนนคอนกรีตติดกับหน้าบ้านเลยอย่างเงี้ยแล้วเราปั่นเล่นปั่นเล่นแล้วทีนี้น้าเขาชวนว่าเอ้ยกินหมูปิ้งหรือเปล่าแต่เราไม่กิน
เออเออ เออ เออ
คือเราอะแบบว่าปั่นออกไปเลยพุ่งออกไปเลยแล้วจะเลี้ยวเพราะรถจักรยานส่วนมากมันก็ไม่มีเบรกอะแบบรถแต่งอะ <laughs> รถแต่งอะ
เออรถแต่รถแต่เออเออเออ
มันไม่มีเบรกเลยนี้เราอูดออกไปเลยแล้วมันมีมอไซค์มาสามแม่ลูก
เออ
มี แม่ ก็ feel เหมือนยายเหมือนอะไรเงี้ย
เออ เออ
แล้วก็มีแม่ของไอเด็กอีกคนหนึ่งแล้วก็มีเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆอีกคนหนึ่ง
เออ เออ
ปั่นออกไปเลย
อืม
เขามาจากไหนไม่รู้
เออ
ตุ้ม
ชนเหรอ
เต็มเต็มอ่ะแล้วแบบพี่อย่าเพิ่งขับ
เออเออเออ
พี่อย่าเพิ่งแล้วเขามามอไซค์อ่ะเขามาแรงอ่ะแล้วชนปุ้งโอ้ยไอเด็กผู้หญิงคนนั้นแม่งลงไปนอนอยู่ตรงข้างถังขยะ
เออ เออ เออ
แล้วแม่ไอยายคนนั้นอ่ะ
เออ
หัวแตก
เออ
เละหมดเลยผมอ่ะโดนชนปุ๊บเนี่ยอันนี้สมมุติ
เออ
อันนี้ตรงนะจักรยานอยู่อย่างงี้
เออ เออ
มอไซค์มาอย่างงี้ชนปุ้ง
เออ
แล้วมันชนเข้าล้อหน้าแฮนด์มันบิด
เออเออ
ทิ่มตุกเข้าหน้าอกผมช้ำไปหลายวันเลยอ่ะแล้วแบบเจ็บมาก
ทิมนะ เออ เออ
เจ็บแบบโคตรๆอ่ะแล้วนี้เคลียร์จบปุ๊บให้ญาติพาไปโรงพยาบาลพาคนนั้นไปเย็บหัว
อืม
พาเด็กคนนั้นไปล้างแผลแตกแตกอย่างนี้เลยหัวแตกเหมือนเขาฟาดกับถนนน่ะแบบจังหวะแบบตุ้ม
หัวแตกเลยเหรอ เออ เออ เออ
แล้วพอเสร็จเรื่องจากการไปโรงพยาบาลเขามาคุยแบบมาเคลียร์ว่าจะเอายังไงอะไรเงี้ย
อืม
แล้วเขาบอกว่าผมอ่ะเป็นคนผิด
อืม
<laughs> แล้วเขาบอกว่าเขาบีบแตรแล้ว
เออ
คือกูถามจริงไอเรามาแล้วมันจะถึงกันอยู่แล้วเนี่ยเอาเวลาไหนไปบีบแตรถูกไหม
เออ เออ
ก็จริงไหม
เออ
แล้วเนี่ยเคลียร์เสร็จปุ๊บสรุปเขาก็ไม่เอาค่าเสียหายอะไรแค่จ่ายค่าเย็บหัวให้เขาแล้วก็ล้างแผลให้ลูกหลานเขาแค่นั้นแหละ
เออเออ
แล้วผมแม่งเครียด เดี๋ยวแม่งทำไมต้องว่ากูผิดด้วยอะไรเงี้ยไปนั่งร้องไห้อยู่ในห้องคนเดียว
เออ
น้องเขยแม่มาอีก
เออ
บนอีก
เออ
ไปขับยังไงไปชนเขายิ่งเดือดเข้าไปใหญ่ทีนี้แม่งทั้งอายทั้งเหี้ยอะไรมั่วไปหมด
เออ
ก็ประมาณนี้แล้วนั่นแหละออกไปตัดหน้ารถเขาคือสรุปแล้วผมก็น่าจะผิดแหละรอบนั้น <laughs>
เออเออมันเป็นเรื่องที่จำไม่ลืมเลยนะ
ได้แต่เราเป็นเด็กไง ใช่
มันเป็นเรื่องที่น่าอายสุดๆเฮ้ยการที่ทำตอนเด็กที่ทำผิดนะแล้วมันเป็นเรื่องที่แบบ เซนซิทีฟมาก
ใช่แล้วเด็กมันจำอยู่แล้วอ่ะ
จะแบบกลัว กลัว กลัวกลัวมากกว่า
กลัวด้วยอะไรด้วย
มากกว่าอะไรเลยหนึ่งเลยกลัวแม่ด่าสองเลยกลัวโดนตีถ้าเป็นอย่างนี้นะ
เนี่ยสมัยเด็กก็มีอยู่แค่นี้แหละสองอย่างนี้แหละ
โอ้แล้วทำเขาหัวแตกต้องเรื่องต้องไปโรงพยาบาลเนี่ย
หัวแตกเย็บนู่นเย็บนี่
มันเป็นเรื่องที่คิดว่าใหญ่ที่สุดแล้วล่ะ
ชนเขาไปนอนอยู่ข้างถังขยะอะไรมั่งมั่วไปหมดเลย
เออเออ แล้วพอทีนี้ย้ายมาถึงอยู่ที่ปราจีนแล้ว
อ่า
อยู่ที่ปราจีนแล้ว
ครับผม
ผมอยากรู้ว่าคุณไอซ์เนี่ยได้เข้าวงการ YouTube เพราะอะไรแล้วเป็นยังไง
โอเคได้
เออ
อันนี้คือผมมาอยู่ปาจีนแล้วอันนี้กลับมาที่ปาจีนแล้ว
ใช้ชีวิตยังไงก่อนอยู่ที่ปราจีนน่ะต้องปรับตัวอยู่แล้วแหละมันต้องปรับตัวอยู่แล้วแล้วใช้ชีวิตยังไงก่อนอยู่กับใครอยู่กับแม่กับพ่อเลี้ยง
ใช่ใช่ใช่ ต้องปรับตัว
อาจจะพูดถึงอยู่กับแม่กับพ่อเลี้ยง
ใช่ ใช่
เออแล้วโรงเรียนน่ะมันต้องเรียนมหนึ่งถ้าสมมติว่าย้ายจากมหกที่โน่นต้องมาเรียนมหนึ่งที่นี่แล้วเรียนที่โรงเรียนไหน
อยู่ อ่า ใช่ ก็โรงเรียนแรกของปาจีนที่ผมเคยเรียนแล้วก็เรียนที่โรงเรียนเดียวแหละก็ที่ปาจีนนะก็คือโรงเรียนบ้านประภาสอันเนี้ยเป็นที่แรกเลย
โรงเรียน เออ อ่า โรงเรียนวัดประภาสจังหวัดปราจีนบุรี
ใช่ ใช่แล้วเราเริ่มโตแล้วอ่ะ
อืม
แล้วมันก็ไม่ชอบการที่เราต้องมาทำความรู้จักอะไรเข้าใจไหมมันก็ไม่ชินอ่ะเราก็เป็นเด็กใหม่อย่างเงี้ยก็คือติ๋มอ่ะตอนแรกอ่ะก็คือติ๋มเลยแล้วแบบก็แต่ก็อยู่ไปสักพักมันก็มีเพื่อนมีอะไรก็ปกติตาม
อ่า เออเออเออ เออ อืม
ทั่วไปเหมือนแบบการใช้ชีวิตในโรงเรียนอะไรอย่างงี้
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็ผมเรียนม.1แล้วก็ม น่าจะม.1เทอม2ม.2เทอม1นี่แหละประมาณนี้แหละผมเคยดูคลิปคลิปหนึ่ง
เออ เออ
ก็คือเป็นคลิปของพี่เสือ
เออ
เขาพูดว่าเขามาส่งพี่ปาล์มที่ปาจีนอยู่คลองลัง
เออ เออ
แล้วผมอ่ะพออีกวันหนึ่งมาผมก็ไปถามรุ่นน้องก็คือรุ่นน้องที่อยู่ในห้องเช่าเดียวกันอะไรอย่างนี้
เออ เออเออ
ไปถามว่าแบบเฮ้ยรู้จักคนนี้ไหมเขาอยู่ปาจีนเหรอ
อืม
แล้วทีนี้น้องบอกว่า เพื่อนอ่ะเพื่อนน้องรู้จักว่าบ้านอยู่ตรงไหนหรืออะไรยังไง
อืมอืม อืม
ก็เลยแบบเอ้ยบอกน้องๆว่าแบบเอ้ยพาไปขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหม
อืมอืมอืม
มันต้องอีกครั้งหนึ่งเอ้ยมันต้องอันนี้ย้อนไปก่อนว่าวันนั้นอ่ะผมไปซื้อของกับแม่
เออ
เจอพี่ปาล์มกับพี่ตีขับรถตรง ยูเทิร์นของหลังแล้วผมว่าไอ้คนนี้มันน่าคุ้นๆเว้ย
อืม เออ
แล้วยิ่งไปเจอคลิปมาอีก
เออ
โอ้ยกูเจอแล้ววันนี้เนี่ยกูได้เจอแล้ว
เออ เออ
พออีกวันหนึ่งบอกน้องว่าพาไปบ้านเขาหน่อยได้ไหมอยากถ่ายรูปก็อยากไปกันทั้ง
เออ
3-4 คนนั่นแหละอยากไปถ่ายรูปกัน
ก็คือ สิ่งแรกที่ เห็นเนี่ยก็คือมึงติดตามพี่เสือ
ใช่เคยดูคลิปพี่เสืออย่างนี้ดีกว่า
เคยดูคลิปพี่เสือ แล้วพี่เสือพูดว่าจะมาส่งน้องก็คือไอ้ปาล์ม
ที่ปราจีน
ที่ปราจีนบุรี
ใช่
แล้วจะพอเหมาะพอเจาะเลยที่ไอ้ปาล์มก็อยู่ใกล้ๆบ้าน
ก็คือที่เพิ่ง ใช่แล้วก็เพิ่งเจอเพิ่งขับรถเจอกัน
อ๋อ โอเค เออเออ
แล้วทีนี้ ผ่านไป ประมาณไม่กี่วันนี่แหละก็พากันไปถ่ายรูป
อืม
แล้วไปนั่งรอเขาตรงสนามเด็กเล่นอะไรหน้าบ้านพี่บาม
เออตรงข้างหน้านะ
ตอนนั้นมันอายุประมาณเท่าไหร่อะแต่พวกผมน่าจะ13 14ประมาณนี้แหละ
เออเออ
แล้วก็ไปกันขอถ่ายรูปแล้วนั่งรอตรงสนามเด็กเล่นคือปกติเราดูคลิปเขาเราย้อนไปดูคลิปเขาในช่องพี่ปามอะไรเงี้ยเขาจะออกมาถ่ายคลิปตรงสนามเด็กเล่นมั่งอะไรเงี้ย
อืม อ่า
แต่วันนั้นเขาไม่ออกมาดิ
อ่า
ไอเราก็โอ้ จะกลับบ้านกันอยู่แล้วอะประมาณ5
อ่า
โมงแล้วพอจะกลับนานกว่านี้โดนฟาดแน่โดนด่าแน่
อ่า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 
ก็เลยโอเคกำลังจะตัดสินใจกลับบ้านอยู่ๆพี่ปามกับพี่ตีขี่รถมา
อืมอืม
เฮ้ยพี่เห็นหน้ากศนแล้วมันจะมีพุ่มไม้ชาดับตรงนั้น
เออกูก็รู้
โผล่มาอย่างนั้นเลยโผล่มาเลยแล้วเลี้ยวเข้ามาแล้วผมก็เรียกพี่ปามผมขอถ่ายรูปหน่อยครับ
เออ เออ
นี่ก็บอกโอเคโอเคเดี๋ยวพี่ออกมาเดี๋ยวพี่ออกมาเขาไปซื้อของ
เออ
มาถ่ายคลิปจากบิ๊กซี
เออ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 ทุกครั้งเลยถ้าสมมติว่าจะถ่ายคลิปอะไรสักคลิปหนึ่งหรือจะเป็นคลิปกินหรือขาของเนี่ย
ใช่ หรืออะไรก็ตามอ่ะ
ต้องบิ๊กซีเท่านั้น
ใช่บิ๊กซีคือตอบโจทย์สุดแล้วสำหรับพวกเรา
เออเออ เออ
นั่นแหละแล้วก็รอเขาออกมาเขาก็ถือกล้องมาให้พี่ตีถือกล้องมา
อืม อืม
อันนี้ก็บอกว่า มาถ่ายคลิปกันถ่ายคลิปเล่นกันถ่ายคลิปทำเหี้ยอะไรไม่รู้ว่าเป็นแฮมเหี้ยอะไรอย่างตามที่ในหัวมันคิดได้นะที่แบบเห็นภาพอ่ะนั่นแหละแล้วก็ถ่ายกันถ่ายกันหนุกๆแล้วตอนนั้นก็สนุกอะยอมรับเลยว่าสนุกแต่ก็ตอนนั้นก็ยังไปโรงเรียนอยู่นะ
เออ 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 อ่า
ไม่ใช่ว่าพอถ่ายไอเนี้ยเสร็จแล้วผมไม่ไปโรงเรียนเลยไม่ใช่
เออเออ
มันก็จะผ่านมาประมาณ ปี 2 ปีละ
ก็คือถ่ายคลิปทุกๆเย็นเลยไหม
ใช่แทบจะทุกเย็น
ไอ้แทบทุกเย็น
เลิกเรียนนี่คือต้องไปแล้ว
เพราะว่าตอนนั้น ที่กูเลิกเรียนมาตอนนั้นถ้าที่เจอมึงแรกๆนะ กูจะเรียนอยู่ที่นี่แล้วเทคนิคบูรพาแล้ว
ใช่ใช่พี่เรียนเทคนิคน่าจะปี 1 หรือปี2 นี่แหละ
เออ แล้วเย็นมาเนี่ยก็จะเจอมึงประจำ
ใช่
หรือไม่วันหยุดหรือวันเอ้ยเดี๋ยวเราเล่าไปเรื่อยๆเพราะมันมีจุดพีคอยู่เออเออ
อ่าใช่ใช่ใช่ ใช่ ก็นั่นแหละก็คือ เราก็ยังเรียนอยู่เราก็ไม่ได้แบบเลิกเรียนเลยตอนนั้นจนประมาณอายุ
อืม เออ
ประมาณ14แหละม.2เนาะม .2เทอม2แล้ว
อืม อืม
ทีเนี้ยผมเริ่มนอนดึกแล้วไงผมใช้
อ่า
energy เยอะกับการถ่ายคลิปผมสนุกกับมันอะไรอย่างเงี้ยจนผมแบบ
อืม
นอนดึกแล้วก็ตื่นสายแรกๆก็ไม่มีใครว่าอะไรไปโรงเรียนไม่ทันก็ไม่มีใครว่าอะไรแต่พอหลังๆมามันเริ่มบ่อยขึ้นบ่อยขึ้นจนผมแบบผมไม่อยากเรียนแล้วอะตอนนั้นอะผมอยากออก
ก็คือต้องเล่าย้อนอย่างนี้ก่อน ตอนแรกๆที่มึงมาหายปาล์มเนี่ยกูจำได้ว่า พอมาเย็นปุ๊บประมาณ 3-4 โมงเนี่ยเราจะออกไปเจอกันอยู่หน้าบ้านเพราะว่ามึงไม่กล้าเข้ามากลัวหมากัด
ใช่ เพราะหมาใช่
แล้วพอทีนี้ก็ มามั่งไม่มามั่งถ่ายกันบ้างถ่ายกันอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามาเล่นกันที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่เราจะมีเฟซกัน
มึงจะมาคู่กันกับไอ้ท็อป
ใช่มาไงครับ
หรือก็ไม่เพื่อนอีกคนนึง
บางทีอันนั้นมันจะมาบ้างไม่มาไอ้แฮกมันชื่อแฮก
เออมาบ้างไม่มา เออชื่อแฮกหรือชื่ออะไรเนี่ยจะมาบ้างไม่มาบ้างแต่มึงอาจจะมาทุกเย็น
อืม ใช่
ส่วนมากเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยมึงจะปั่นจักรยานมาเอง
มี
มีจักรยานคันหนึ่ง BMX คันหนึ่ง
BMX อะไรทรง BMX อ่ะเออ
แล้วพอทีนี้เหมือนกับว่า up level ขึ้นมามึงจะขี่คลิกแม่มึงคันสีดำ
คลิกดำเปลี่ยนล้อด้วย
ที่ เราเอาคลิกแม่มึงอะไปขี่ในทุ่งหญ้า
วนในหญ้าเออรถแม่งยับเลย
แล้ววันนี้ พอทีนี้กูจำได้นะแต่จำได้ไม่ค่อยแม่นหรอกแต่พอจำได้แหละว่าเสาร์อาทิตย์เนี่ย
อ่ะ
มึงอ่ะจะมานอนบ้านไอ้ปาล์ม
ใช่เราจะนัดกันนอน
กับไอ้ท็อป
ใช่
แล้วมึงก็จะเห็นกูอยู่ที่นั่นแหละ
เฉพาะวันเสาร์อาทิตย์
จากวันเสาร์อาทิตย์
เออแล้วทีนี้พี่เจมส์เขาเป็นเพื่อนกับพี่ปาล์มอยู่แล้วก็คือเรียนด้วยกันอะไรอย่างนี้
เออ ก็จะนอนอยู่ในห้องสตูเก่าโอ้ตอนนั้นยังเก่าแก่มาก
อืมใช่ เก่าเลย
เก่าเลย
เก่าเลยมีที่เตียงฟูกอ่ะฟูกแค่3
เออเออ
อันน่ะแล้วเอานอนปูเรียงกันอ่ะ
เออ เออ
มันก็จะมี figboard อะไร
กูโดนผีหลอกโคตรบ่อยอะห้องนั้น
จริงแต่ก็ตอนนั้นก็คือสนุกมากนะเอาจริงๆแล้วอ่ะถ้าคนอยากรู้ว่าประมาณสตูเก่าเป็นยังไงลองไปย้อนดูคลิปเผื่อมันอาจจะมีนะ
อ่า สนุกมาก บางทีก็มันจะนอนบ้านในปาล์มบ้างแล้วอะไรอย่างเงี้ยพอทีนี้ มาถึงในจุดหนึ่งที่ทำไมถึงออกจากโรงเรียน
ก็คือนั่นแหละที่ผมบอกไปคือ ผมนอนดึกแล้วผมชอบตื่นสายแล้วเนี้ย
เออออกตอนมไหนวะ
ม.2 ม.2เทอม2แล้วม.2 เทอม 2
เออจะขึ้นม .3 แล้วแหละแต่มึงออกก่อนเพราะอะไรอ่ะมึงเล่า
ใช่ มันขี้เกียจเลยอย่างแรกเลยคือมันขี้เกียจด้วยแล้วก็นอนดึกตื่นสาย
อืม อืม
คือแบบผมไม่เอาเรื่องเรียนเลยตอนนั้นอ่ะคือผมไม่อยากเรียนเลยแล้วผมก็เลยแบบตัดสินใจว่าไม่ไปแล้ว
เออ อ่า
ไม่ไปแม่งเลย
แล้วมึงไปคุยกับแม่มึงไงวะ
บอกขอไม่เรียนแล้วได้ไหมแม่อยากให้เรียน
เออ เออ
ก็คือตอนนั้นก็คือรู้สึกผิดแหละถ้าเป็นตอนนี้ก็ถ้าเรียนได้ก็เรียนแหละแต่ถ้า
อืม อืม
ยังไงอะมันคือตอนนั้นเราเริ่มได้ตังค์จาก YouTube แล้วด้วย
อ๋อเออเออเออใช่ใช่
แรกได้เดือนละพันเดือนอะไรอย่างนี้
เออ แล้วพอมึงพูดถึง มันได้เงินจากไอ้ปาล์มพอทีนี้เล่าย้อนกลับไปอีก
อ่า
มันจะมีเหตุการณ์หนึ่ง ก็ทำเล่นทำหัวกันมาเรื่อยๆนี่แหละเพราะตอนนั้นน่ะไอ้ปาล์มก็ยังไม่ได้ให้ตังค์
ใช่ ใช่มันก็ยังไม่ได้
เออก็แบบช่วยกัน
เรา ทำกับพี่ปาล์มตอนประมาณพี่ปาล์มกี่ sub วะ50,000หรือ500,000นี่แหละผมจำไม่ได้แล้วแต่แสนกว่าหรือเปล่า
ล้านแล้วล้านล้าน
ล้านแล้วล้านมายัง
ล้านล้านตอนที่มันกลับมาจากไอ้นี่กลับมาจากอุดรนั่นแหละล้านแล้ว
อุดร เออ ใช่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 
แล้วเราก็มาทำไอ้ตอนกลับมาจากอุดรอ่ะเต็มตัว
ใช่ก็คือตอนนั้นอ่ะคือเอาจริงเอาจังกันเลยอ่ะ
เออ เออนั่นแหละแล้วพอทีเนี้ยมันก็เกิดเหตุการณ์ที่ไอ้ปาล์มอะเอามึงมาถ่าย
ใช่
เออไหลมาเรื่อยๆเลยเพราะว่าตอนนั้นอ่ะมันทำสุดสุดจัดเลย
ใช่ก็แบบ เฮียเล่นเฮียอะไรก็ได้อ่ะเออแบบเจ็บตัวอะไรก็ได้อ่ะ
ทำตลอดเออทำตลอดไม่ว่าจะเป็นเกม เกมมั่งเลี้ยวรถมั่งอะไรมั่งแล้วพอทีนั้นอ่ะเออ
เออเอาหมด อะไรที่คิดออกว่ามันสามารถถ่ายได้และสามารถไปต่อได้เอาหมด
เออแล้วพอทีเนี้ยตอนแรกที่ทำกันอ่ะบอกตรงๆเลยนะว่ายังไม่ได้เงินเดือน
ใช่แล้วก็ตอนนั้นคือ
โอ้กี่เดือนหลายเดือนอยู่ไม่ได้เงินเดือนแต่ทำเพราะความชอบ
อุ้ยเป็น 4-5 เดือนน่ะแต่ สนุกเอาง่ายๆเลยมันสนุกด้วย
เออเพราะว่าตอนนั้นเราก็ยังเรียนกันด้วยแต่ปาล์มอ่ะมัน
ใช่
drop มาแล้วมัน drop มาทำของมันแล้วเต็มตัวแต่ผมก็ยังเรียนอยู่ไก่ไอ
พี่ปาล์ม drop แล้ว ใช่ นั่นแหละ
แล้วพอทีนี้พอมาถึงจุดหนึ่งที่ ได้เงินเดือนเดือนแรก โอ้แต่นานมากไม่รู้คลิปไหนแหละได้เงินเดือนเดือนแรก 1,000 บาท
ผมก็จำไม่ได้
คนละ1,000บาท
ใช่ใช่คนละ 1,000
เออเออเออไอ้ปาล์มเริ่มให้เงินเดือนคนละ1,000 บาท
อืม
แล้วไอ้เงิน1,000 บาทอ่ะก็เก็บตังค์กันมาเรื่อยๆจนซื้อโทรศัพท์เครื่องแรกก็คือ iPhone
ไม่ vivo ก่อน
เอา vivo ก่อน
เออ vivo หรือ oppo อะไรทุกอย่างที่เราไปซื้อพร้อมกันนะเออ
เออ เออเครื่องซึ่งสีแดงกูจำได้เลย
ของพี่อ่ะสีขาวฟ้าหรือเปล่า
ไม่แน่ใจ
สีดำฟ้าอะไรอย่างเนี่ยเออสแกนตรงหลังอะนะเอานิ้วเนี่ยสแกนอะ
ที่มันสแกน ได้สแกนหลังอะ vivo หรือ oppo นี่แหละแล้ววันนี้ก็ใช้โทรศัพท์เครื่องนั้นมา
นั่นแหละ
เริ่มถ่ายรูปเป็นเริ่มใช้โทรศัพท์เป็นนะตอนนั้นนะ
ไอ้สัตว์อยากได้โฟนขึ้นมาอีก
เออ พอทีนี้ก็เก็บตังค์มามันก็ได้เงินเดือนเพิ่มมาเรื่อยๆแหละไอ้ปั๊มมันก็ดันดันดันให้มาเรื่อยๆจนเป็นเงินเดือน
ใช่ใช่ใช่ ตั้งแต่พัน 3,000 4,000 5,000จน8,000จนหมื่นอ่ะเออ
แล้วพอทีเนี้ยไอ้อ่ะมันจบ มันเลิกเรียน
ใช่
อลาออกจากโรงเรียนเลยเพราะว่ามันได้เงินจากตรงนี้แล้วมันก็เอาเงินจากตรงเนี้ยไปบอกกับแม่มันว่าเอ้ยมันได้เงินเดือนนะถึงมันอาจจะไม่ได้เยอะแต่ว่าถ้าทำต่อไปอ่ะยังไงมันก็ขึ้นให้ตลอด
อ่ะ ใช่มีเงิน ใช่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 
ใช่ไหมเออเออ
มันสนุกจริงๆตอนนั้นคือไม่ได้คิดถึงเรื่องเงินอะไรเลยแต่พอได้เราก็ดีใจนะเฮียมันเป็นเงินก้อนแรกอ่ะ
อืมอืมอืม อืม เออ แล้วพอทีนี้ได้ตังค์มาก็เก็บเงินมาเก็บเงินมาไปซื้อ iPhone เครื่องแรกโอ้โหเฮียเริ่มแบบไฮเทคขึ้น
ใช่ก็ เออเริ่มแบบอีโก้ขึ้นแล้วอะไรอย่างนี้
เออ เออมี iPhone ใช้เออก็ทำ
แล้วไม่รู้เป็นที่อะไรเราสองคนถ้าซื้ออะไรก็ต้องซื้อพร้อมกันเออตลอดอ่ะ
ซื้อพร้อมกัน จำได้เลยเครื่องนั้น iPhone SE ออกตัวใหม่ล่าสุดเลย
SE ตัวแรกเลย
20,000 กว่าบาท
ยังมีอยู่เลยตอนเนี้ยไอ้ชัดแม่งโฆษณา17,000กูจำได้ กูไปซื้อจริง 23,000
เออแต่ไปซื้อจริง20,000 กว่า20,000 กว่าแหละเออประมาณนั้น
เออประมาณนั้น
วันทีนี้ก็ใช้ชีวิตกันมาเรื่อยๆเลยใช่ไหม พอถึงจุดหนึ่งที่ ไม่รู้นะว่าไอไออ่ะมันคิดอะไรแล้วคิดยังไงแล้วเราจะมาถามมันวันนี้ว่า ทำไมถึงตัดสินใจออกจาก NT
อ่า
อืม
คือตอนนั้นผมยอมรับตัวเองแล้วว่าผมอะแบบขี้เกียจ
เออเออ
ไม่ชอบกระเตื้องอะไรตัวเองสักเท่าไหร่นะก็เลยแบบตื่นสาย
อืม อืม
จากเที่ยงเที่ยงนี่ก็ถือว่าสายแล้วนะเมื่อก่อนอะสายแล้วจนมาบ่ายหนึ่งบ่ายสองบ่ายสามบ่ายสามนี่ว่าหนักแล้ว
อืม สายดิสายดิ เคยมีอ่ะเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวขอเล่าแต่จำไม่ลืมเหมือนกันเรื่องนี้เคยมีตอนหนึ่งที่วันนั้น
อืม
เป็นวันที่ถ่ายคลิปตอนคืน ถ่ายคลิปตอนคืนเพราะว่าช่วงนั้นน่ะจะ ถ้าทุกคนเลยคนที่ติดตามสังเกตว่าช่องไอปาล์มอ่ะจะมีแต่คลิปตอนกลางคืนประจำเลยเพราะว่าไม่รู้เป็นอะไรไม่เที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองอ่ะ
ใช่
จะถ่ายคลิปกัน
ไอ้เหี้ยแล้ว
ไม่รู้เป็นที่อะไร
เสือกไม่นอน
เออเออ
แล้วพอทีนี้ก็ตื่นสายดิทีนี้โอ้โห
เออแล้วพอทีนี้ ผมอ่ะเป็นคนที่ตอนนั้นอ่ะเริ่มอยากเรียนรู้กับการตัดต่อแต่ตัดต่อเป็นมาแล้วแต่พอทีเนี้ยอยากตัดต่อ
อ่า
ให้เป็นมากๆผมเลยใช้เวลาตอนตีสาม ตีสามตีสี่นี่แหละที่มึงกับกูอ่ะ
ฝึกกันฝึกตัดคลิปกัน
ฝึกตัดคลิปกันก็ตัดคลิปนั้นไปก็ตัดไปก็ตัดไปมันง่วงเลยเพราะไม่เคยนอนดึกเลยไม่เคยนอนเกินตีสามแล้ววันนั้นอ่ะลองใช้ชีวิตนอนเช้าก็ตัดคลิปตัดคลิปไป
อืมอืม ใช่
แล้วพอทีนี้เหมือนกับว่าประมาณสักตีห้า ตีสี่เกือบตีห้าเนี่ย หิวข้าว
กูหาซื้อของกิน
หิวข้าวก็เลยขี่รถจากที่บ้านเนี่ยออกมาปากทางเพื่อซื้อข้าวเหนียวหมูปิ้งของตาคนหนึ่ง
เออไอ้เหี้ยแล้วพูดแล้วเขาไอ้เหี้ยหายไปไหนแล้วอ่ะเออแล้วอร่อยด้วย
เขาไปอยู่ไหนไม่รู้ มันโอ้แต่เรื่องนี้นานแล้วนะไปซื้อหมูปิ้งของตาคนเนี้ยมาคนละ50 บาท ก็กลับไปกินที่บ้านแล้วก็ทำงานกันต่อ
ใช่เนี่ยชีวิตเราวนลูปอยู่แค่เนี้ยตอนนั้นนะ
ปึ๊บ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  แล้วปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วตีสามอ่ะย้อนกลับไปก่อนตีสามตอนที่จะเริ่มตัดคลิปอ่ะไอ้ปาล์มบอกว่าตอนนั้นไอ้ปาล์มมันขายเสื้อผ้าแล้วมันบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวตอน9
ใช่
โมงเช้าเอาของไปส่งให้หน่อยตรง
แฟตปั๊มอ่ะเออเซเว่นอ่ะ
เซเว่ นหน้าหมู่บ้าน ก็โอเคก็เลยตัดสินใจกันว่าเดี๋ยวทำงานไปถึงจน9 โมงเช้าแหละไม่นอนกันหรอกไม่ต้องนอนกันหรอกก็ทำกันไปทำกันไปปุ๊บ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 จนถึงเวลา9 โมงเช้า ก็เอาของไปส่งแล้วกลับบ้านมาอาบน้ำ
แล้วก็นอน
แล้วก็นอนในสตูเก่าก็นอนกัน จากคนที่ตื่นเช้าเช้า11 โมงเที่ยง ไปตื่น6 โมงเย็น
6 โมงไอ้เหี้ยมันโคตรโหดอ่ะ
เพราะว่า9 โมงเช้าเนี่ยอาบน้ำเสร็จก็10 โมงแล้วนอนประมาณ11 โมง11 โมงแหละผมจำได้แล้วตื่น6
ใช่
โมงเย็นวันนั้นโดนด่า
เพราะเราไม่เคยนอนดึกอะไรขนาดนั้นแล้วก็ไม่เคยตื่นสายอะไรขนาดนั้นด้วยแล้วมันเลยทำให้เราติดนิสัยกันมาตลอดเลย
โดนไอ้ปาล์มด่า
ใช่
โดนไอ้ปาล์มด่าแบบด่าไม่เอาอะไรเลยแล้วคลิปที่ผมตัดกันอ่ะตัดไม่รู้เรื่องสตรีเลยมันจะมีคลิปนึง
เพราะมันเบลอร์มันเบลอ
มันง่วงมากง่วงแบบสุดๆก็เลยโดนด่ามาแล้วพอนี้เนี่ยเหมือนมันก็เปลี่ยนนิสัยแต่ไอ้เนี่ยมันยังปรับไม่ได้
ใช่โอ้ ผมยากมาก
แล้วมันก็เลยเป็นเหตุการณ์ที่ไอ้ ออกจาก NT เพราะว่าเรื่องการตื่นสายหรืออะไรนี่แหละอ้าวเดี๋ยวให้มันเล่าให้ฟัง
ใช่ มันเป็นการแบบว่าเรื่องเวลาการตื่นนอนมากกว่าผมเนี่ยจะติดนิสัยเรื่องแบบตื่นสายนี่มาก
อืม อืม
บางทีถ้าสมมุติผมตื่นไวได้วันหนึ่งเนี่ย
อืม
ที่เหลือผมตื่นไวได้แล้ว
อ่า
แต่พอมันมาเสียอีกวันหนึ่ง
อืม
เหมือนคืนนี้ มันมีอะไรต้องทำจนกว่าจะตีสี่ตีห้าแล้วถึงจะได้นอนเนี่ยผมจะตื่นสายทันทีเลย
คืออย่างนี้ ผมก็อยู่ในเหตุการณ์เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าทำไมวันนั้นไอ้ถึงตัดสินใจออกคืออย่างนี้ไอ้หลังอ่ะเข้ามาแล้ว
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่
ไอ้หลังอ่ะเข้ามาเป็นเจนที่สามเจนแรกอ่ะจะเป็นไอ้ไอ้กับไอ้ท็อปเจนสองเนี่ยจะเป็นไอ้ยอดจำไอ้ยอดได้ไหม
จำได้จำได้
เจนจะเป็นเจนไปเจนที่สามเนี่ยจะเป็นไอ้หลังแล้วมาอยู่ที่บ้านไอ้หลังเนี่ยจะไปที่โรงเรียนจะไปโรงเรียนกลับประมาณ3
ใช่
โมงกว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วหน้าที่ตอนเช้าอ่ะผมจะตื่นตอน7 โมงไปส่งไอ้หลังที่โรงเรียนแล้วตอนเย็นอ่ะไอ้ไอ้ต้องเป็นคนไปรับแล้วก็มาถ่ายคลิปกัน
อืม ใช่ ใช่
แล้วพอทีเนี้ยเหมือนกับว่าไอ้ปามันนัดไอ้ไอ้ว่า เดี๋ยวเย็นนี้เรามาถ่ายคลิปกันนะอันนี้ไม่กักเลยนะพูดตรงๆเลยเพราะว่ามันเป็นความผิดจริงๆไอ้ไอ้ต้องไปรับไอ้หลังแล้ววันนั้นไอ้ไอ้ตื่นสาย
อ่าอ่าตรงเลย ใช่ ใช่
แล้วไปรับไอ้หลังมาช้าแล้วมันก็แสงตะวันมันเริ่มจะหมดแล้ว แล้วพอทีนี้ก็เหมือนกับว่าไอ้ไอ้มันทำผิดหลายรอบก็เลยตัดสินใจออกจาก NT ไป
ใช่แล้วผมเป็นคนออกเองนะเขาไม่ได้ไล่หรืออะไร
ในวันนั้น เขาไม่ได้ไล่เขาไม่มีใครไล่เพราะว่าวันนั้นผมก็อยู่ในเหตุการณ์
ใช่ ใช่
ก็ไม่มีใครไล่
นั่นแหละก็แบบบอกพี่บามเอ้ยพี่บามผมขอลาออกดีกว่า
เออ
มันจะได้แบบไม่คาราคาซังมันเออมันใช่มัน
มันผิด หลายรอบมัน หลายรอบมากในช่วงเดือนนั้นนะ
ใช่ใช่ใช่
ไอ้มันมาสายบ้างเย็นบ้างอะไรบ้างจนแบบเราไม่มีเวลาในการถ่ายคลิปกัน
ใช่
เพราะว่าเหมือนกับปรับเปลี่ยนเวลาการถ่ายคลิปอะจากที่มันเคยเสียหายมาก็เลยเริ่มปรับมาแล้วมันก็เสียลงไปอีกเหมือนเดิม
เออ
แล้วพอทีนี้ ไอ้เนี่ยออกจาก NT มาแล้วมันก็มารู้จักกับพี่ชายผมพวกไอ้เจ๊พวกอะไรที่เราเคยถ่ายคลิปด้วยกันมานี่แหละ
ว่า รู้จักมาก่อนหน้าแล้วก่อนหน้าก่อนออก
รู้จักกันมาก่อนหน้าแล้ว แล้วพอทีเนี้ยพี่ชายผมเนี่ยเขาจะเปิดเป็นร้านขายน้ำ
ก็คือตรงนี้แหละปัจจุบันเนี่ยที่อยู่เนี่ย
เออ อืม แต่ตอนที่ไอ้ออกอ่ะมันมีอะไรมากกว่านั้น ก็คือแม่ไอ้อ่ะเปิดร้าน ขาย
ของชำของ20
ของ 20 แต่ไอ้ก็เลยออกมาจากตรงนั้นเพื่อมาทำร้าน20แบบเต็มตัว
ใช่
แล้วพอทีนี้ชีวิตเรื่องราวเป็นยังไงต่อ
ก็ตั้งแต่เปิดร้านนั้นมาแล้วก็ทีนี้เจ๊เขาอยากทำร้านน้ำกระท่อม
เออเออ
เออแล้วทีนี้เราก็แบบว่าเจ๊เขาบอกว่าเออ
เริ่มแรก
มาขาย
อ่ะก่อนที่ยังไม่ได้มาทำร้านกระท่อมก็คือไปช่วยแม่ขายของที่ร้าน 20 ก่อน
ใช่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 เปิดร้านให้แม่
เออ เออ
เปิดร้านให้แม่ทำกับแม่อะไรอย่างนี้
เออที่เราเคยไปถ่ายคลิปกันนั่นแหละถ้าจำไม่ผิดอ่ะ
ใช่ แต่ตอนเนี้ยมันปิดลงไปแล้วเพราะว่าตรงนั้นน่ะมันไม่ค่อยตอบโจทย์กับ
อืมอืมอืม
ลูกค้าเราเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ใช่มันน้ำทั้งน้ำท่วมทั้งฝุ่นเยอะทั้ง
อืม อืม เออเอออ่ะ
มั่วไปหมด
โอ้ถ้าไปถ่ายตอนนี้นะ
ก็เลยปิด โอ้โหเละมากตอนนี้คือเละมากเลยตรงนั้นอ่ะผมเลยรื้อถอนออกอะไรใหม่หมดเลยแล้วก็เดี๋ยวว่าเดี๋ยวจะ
กูบอกเลยเละมากจริงจริง อืม อืม อืม
ค่อยลงใหม่อีกทีนึง
อืม
แล้วก็จบจากเรื่องขายของร้าน20มาก็คือเจ๊เขาบอกว่าอยากเปิดร้านน้ำกระท่อม
อืม
แล้วเจ๊เขาบอกว่าเฮ้ย มึงเป็นคนขายให้กูหน่อยได้ไหมช่วงแรกๆอะไรอย่างนี้
เออ อืม
อันนี้ก็โอเคได้พี่เพราะว่าผมก็ไม่ได้ทำอะไรนอกจากถ่ายคลิปของตัวเอง
เออเออเออ
ใช่ถ่ายช่องตัวเองอะไรอย่างนี้ก็เลยโอเคได้ผมช่วยขายให้ทำมาเรื่อยๆจนได้เป็นเงินเดือน
อืม อ่า
ใช่ทีนี้ก็ตอนนี้ก็คือปักหลักอยู่ที่นี่เลยแต่ YouTube ก็จะลงเหมือนเดิมนั่นแหละแต่ว่าแค่แบบ
ปักหลักอยู่ที่นี่เลย อืม
ช้าหน่อยเพราะว่าผมไม่ค่อยมีเวลาแค่เวลาต้มตื่นต้มน้ำก็
อ่าอ่า เออเออเออ
หมดแล้วอ่ะใช่ตื่นน้ำปรุงน้ำอะไรอย่างเงี้ย
เออแล้วพอมาช่วงนี้มันเหมือนว่าตอนเนี้ยก็ยังเป็นชีวิตปัจจุบันของไอ้ก็สบายดีช่วงนี้ก็โอเค
โอเคนี่ปกติผมเรื่อยเปื่อยของผม
อืมเนี่ยพอมันมาถึงจุดนี้มันชีวิตเราแม่งเจออะไรเยอะแยะมากมาย
ก็ทำไป ใช่
อยากผ่านช่วงเวลาที่ดีที่สุด แล้วก็ผ่านมาผ่านมาผ่านมาเรื่อยๆมันไม่ได้เหมือนกัน
ชีวิตของคนเรามันไม่ได้เหมือนกันทุกคนนะแบบการใช้ชีวิตอะ
คนบางคนก็มองว่าอุ้ยแม่งเริ่มมาจากการ YouTube ต้องมาขายน้ำกระท่อมมันไม่ใช่
อืม
บางคนไม่ได้คิดแบบเรา
ใช่
จะคิดไปไหนก็แล้วแต่
ไอ้สัตว์ก็สิ่งที่กูทำมันได้เงินอ่ะ
เออ
กูก็ทำหมดแหละอะไรได้ตังค์อ่ะ
เออเออ แล้ววันทีนี้ก็มาขายของอยู่นี่ก็ทำนี่อยู่ปัจจุบันนี้ปักหลัก
นั่นแหละ ใช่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 
ถ้าใครอยากมาอุดหนุนก็มาอุดหนุนได้
ใช่ดังรูมครับ
อยู่ที่ ร้านดังรูมมีเพจด้วยเข้าไปในเพจ
กอไผ่ ใช่ใช่ใช่มีแฟนเพจ
Facebook อ่ะ
ใช่
แล้วก็พิมพ์คำว่าดังรูมก็จะขึ้นร้านนี้
ใช่
นะครับก็ตามมาซื้อกันได้ลองมาชิมลองมาอะไรกันดู
ใช่ใช่ใช่
ก็ชีวิตตอนนี้ก็ขายของ
ขายของตอนนี้ขายของ
อยู่หลักๆก็ขายของ
ใช่
ทำคลิป
ทำคลิป
บ้าง
บ้างบางครั้ง
YouTube บ้างไอ้ TikTok บ้างใช่ไหม
TikTok Facebook IG อะไรอย่างนี้ก็ทำไปเรื่อยเปื่อยของผมนั่นแหละไอ้ฟรีสไตล์เป็นไลฟ์สไตล์ของตัวเองประมาณนั้น
เออ วันนี้ก็โอ้ก็ได้รู้เรื่องราวลึกๆลงไปเลย
ใช่แต่มันอาจจะไม่ได้เจาะถึงขนาด
ประมาณ แล้วยังไม่
ไส้ในหรืออะไรอย่างนั้นนะใช่แต่อันนี้ก็เป็นแบบเนื้อของเรื่องก็ประมาณนี้แหละใช่
นะ และ EP ต่อไปเนี่ยจะเป็นรุ่นใหญ่ละ
อ่า
จะเป็นไอ้ปาล์
คุณปาล์ม
ม
<laughs> เอาอะไร
นะครับวันนี้ก็เต็มอิ่มเหมือนกัน
ใช่
ได้รู้เรื่องราวของไอ้ว่ามันมายังไงมาจากไหนแล้วชีวิตแม่งเจอเหี้ยอะไรบ้าง
ใช่โอ้เยอะหลายอย่างมันอันนี้มันไม่ได้แบบทุกเรื่องนะเว้ยถ้าเล่ากันไปยันแบบ
เจอแบบ ว่าประมาณ 3 ชั่วโมงอ่ะยังไม่จบเลย
ตั้งแต่ ใช่ไอ้เหี้ยชีวิตคนเราไม่ได้มีแค่นี้หรอกไอ้เหี้ยเท่าที่เล่าอ่ะ
<laughs> ถ้าเจาะลึกจริงๆอ่ะ <laughs> เออ
<laughs> มันเยอะกว่านี้
นะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมจนจบ
ครับผมครับครับ
หรือยังไงเนี่ยชอบเรื่องราวแบบนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ
ใช่ ใช่
ในคนต่อไปผมอะอยากฝึกแบบถามคนสัมภาษณ์คนแบบเนี้ย
ครับผม อ่า
มัน
มันสนุกนะ
ผมอยากทำมานานแล้วไอ้ตรงเนี้ยอยากทำมานาน
มันสนุกนะมันเป็นรายการที่แบบมีสาระหน่อยอะไรอย่างนี้
แล้วพอทีเนี้ยผมก็เริ่มศึกษากับพวกพี่อาร์มโอน่าอะไรเงี้ยเริ่มไปดูเขาว่าเขาถามยังไงเขาเจาะไปได้ยังไงแต่สนุกมาก
ใช่ใช่ AO Story ใช่
ได้ฟังเรื่องเล่าของชีวิตคนอ่ะแม่งสนุกเว้ย นะ
ก็ประมาณนี้แหละ
นะครับผมไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไปติดตามน้องด้วย
ครับผม
นะครับผมใน YouTube หรือว่า IG หรือว่า Facebook หรือว่า TikTok อะไรพวกนี้สามารถติดตามได้
TikTok อะไรพวกนี้ มาติดตามได้ใช่
นะครับ จะมีสินค้าลงใหม่
อ๋อใช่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 ผมกำลังจะทำเสื้อน่าจะประมาณหลังปีใหม่นี่แหละผมว่าจะ ทำเสื้อขายเป็นเสื้อแบบ
เธอช่องซื้ออะไรไหมนี่ทุกวันนั้นปะ
ฮะ <laughs> พูดอะไรก็เดี๋ยวรอติดตามชมมาแล้วกันว่ามันจะออกมาในรูปแบบไหนนะแต่ก็เป็นสินค้าชิ้นแรกที่ผมได้มีเป็นของตัวเองด้วยใช่
<laughs> ทำขึ้นมาเองใช่
ก็รอติดตามกันนะฮะ
นะครับรออุดหนุนน้องนะแล้วผมก็จะมีถุงมือมาขาย
ประมาณนี้ ครับผม อันนี้
ถุงมืออเนกประสงค์
เป็นคอลเลกชัน2ของเขาแหละ
ที่สามารถทำได้ทุกอย่างแล้วทัชสกรีนได้ด้วยเดี๋ยวโปรโมทให้ดู
เล่นโทรศัพท์นะ
ว่าเป็นยังไงกูบอกเลยว่าถุงมือนี่กูคิดมาแบบ
โอ้
แต่ไม่รู้มันจะได้ขายตอนไหนกู ทำ โอเคไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe
ครับผม ครับ
เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปแล้วผมจะขัดตกบกพร่องตรงไหนเนี่ยผมขอโทษขอประทานอภัยไว้นะตรงนี้ด้วย
เช่นกันครับผม
นะครับไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ